มือออกแล้วหลับตาห้ามให้มือเปียกนะคะไปจับผมแล้วมันจะไม่อันนี้นะ
ไม่อะไร
มันจะหยดมันจะผมมันจะไม่ออกไง เงยหน้าขึ้นหลับตาไปเลย
พอแล้ว
พออะไรเหรอยังไม่ถึงครึ่งหัวเลย
ไม่แต่ก็บอกพอ
พออะไรก็ตัดให้มันเสร็จๆพรุ่งนี้จะไป ซื้ออันนั้น
เสื้ออะไร
ซื้อชุดนักเรียน ไหนไม่ต้องลืมนะอย่าพึ่ง
พอแล้ว พอ
ให้มันเสร็จดีๆหลับตา หลับตาเพราะว่ายายตัดไม่เสร็จไงลูก ไม่อยากตัดให้มันเสร็จๆแล้วมันค้างมา 2-3 วันแล้วเนี่ยหลับตาไปเลย แล้วเดี๋ยวถอดเสื้ออาบน้ำเลย ก่อนหันหน้ามาหามามิ
พอได้แล้
จะไม่พอละ เดี๋ยวก่อนมันยังไม่เท่ากัน
ว
หลับตาหมามิเช็ดตาให้ก่อน หลับตาก่อนนะหลับตานะ เอามือออกจากซิงค์ หลับหลับไม่ต้องลืม มือออกจากซิงค์ก่อน น้องพูดให้มันรู้เรื่อง เสียงอะไร อ๋อเสียงพี่เขาใช่ไหม ไอ้ข้าง อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะหันหน้ามา เดี๋ยว ก่อน ใกล้ละอีกนิดนึง ถ้ายืนไม่นิ่งเดี๋ยวจะโดนตัดหูนะ หันมาดิ หลับตา เดี๋ยวหันหน้ามา
พอแล้ว
จะพอละจะเสร็จละ
พอละ
เงยหน้าเงยหน้าก่อน หลับตาก่อนมามีดูก่อนนะว่าเรียบร้อยเสร็จหรือยัง ไหนดูดิ เรียบร้อยยังเนี่ย เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น ไหนหันหน้ามา